สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันนะครับ มีใครรอเล่นอยู่ด้วยกันบ้างครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ ขอต้อนรับทุกคนเลยครับ มีใครเล่นไหมครับกับห้องพากย์ ROV มันครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันครับ ตอนนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มีใครรอเล่นอยู่บ้างไหมครับ มีใครรอเล่นอยู่บ้างไหม ยินดีต้อนรับเลยครับ สวัสดีคุณกันนะ ฝากกดไลค์หน่อยครับสำหรับใครที่รอเล่นกันอยู่นะ ยินดีต้อนรับเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ มีใครมาใหม่กันบ้างครับ กดไลค์กันเลยครับ ใครรอเล่นอยู่พิมพ์บอกผมหน่อยนะ พิมพ์เลข1ก็ได้ครับ อยากเล่นเป็นอะไรครับ 5v5 หรือคาราโน่ครับ แต่ผมกะจะมาพากย์ 5v5 นะ แต่ต้องดูว่าคนพอหรือเปล่าครับ ผมจะบอกเลขห้องก็ต่อเมื่อทุกคนช่วยกันกดไลค์นะครับ ครบ 1,500 นะ ช่วยกันกดหน่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ระหว่างนี้รอคนกันก่อนเนาะ ผมลอง stream ด้วย iPad ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับหมายถึง ใช้ iPad นะฮะ มาเซตหน้าจอกันใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยว ทาง Garena เขาจะไม่ให้ stream ผ่านแบบเขาเรียกว่าอะไรโปรแกรมแบบสะท้อนหน้าจอ Emulator นะ แต่เราก็ใช้ iPad ก็ได้นะครับ <laughs> แม่ มา welcome เลยครับท่านผู้ชมทุกคนครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันครับ by เบิร์ดหกกุมันใครไม่มันกูมันนะครับ มีใครรอเล่นอยู่บ้างครับ คอมเมนต์กันบอกหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ถ้าไม่มีผมเล่นเกมอื่นนะ <laughs> ผมไม่รู้เล่นเกมอะไร ไม่รู้มีใครเล่นด้วยหรือเปล่านะสวัสดีครับผม สวัสดีเลยนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ หรือว่าผมต้องปรับ scaling หน้าจอใหม่นะครับ ปรับ scaling หน้าจอใหม่เหรอทำยังไงดีเดี๋ยวก่อน คิดก่อนนะทำยังไง หรือว่ามันจะดีกว่าถ้าเราปรับ scaling หน้าจอนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ เล่นด้วยครับพี่เล่นด้วยครับเจ๊เอ๋แอบเล่น TFT มาเหรอแอดใช่ครับไม่ได้แอบนะเล่นด้วยได้เล่นด้วยได้ Welcome ครับทุกคนสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันนะมีใครรอเล่นอยู่บ้างมีคุณดีวีคนเดียวเองเหรอ ยังไงฝากกดไลค์กันหน่อยครับให้ครบ 1,500 นะเพื่อที่จะเริ่มสร้างห้องในรอบแรกนะครับ กำลังรอบอกเลขห้องครับสวัสดีคุณแฟนละเอียดนะครับสวัสดีครับ เสียงหายเหรอครับเสียงอะไรหายครับ ระดับซ้อไม่ง้อเสีย เสียงผมหายเหรอ หรือว่าเสียงอะไรหายครับคุณระดับซ้อ เสียงเกมเหรอหรือว่าอะไรครับ บอกผมหน่อยนะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ไลฟ์ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เสียงอะไรหายครับบอกผมด้วยนะได้ยินเสียงผมชัดเจนป่ะครับ ปกตินะครับโอเคโอเคถ้าปกติก็แล้วไปนะฮะ ขอบคุณคุณระดับซ้อไม่ง้อเสียด้วยนะครับสำหรับ1หัวใจนะขอบคุณมากๆเลยนะคนดูพร้อมไหมครับสำหรับห้องพากย์ ROV มันครับใครที่จะรอเล่นอยู่เตรียมความพร้อมให้ดีเลยครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะผมย้ำอีกครั้งนะครับผมพากย์ให้กับผู้ติดตามทุกคนนะครับได้มาร่วมสนุกกันนะแล้วก็ยินดีพากย์ให้แบบมันๆด้วยนะครับแล้วก็ทุกแรงเลยนะครับไม่จำกัดแรงนะมาคนเดียวก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องมีทีมนะครับรอเลขห้องจากผมเลยนะแต่ในห้องรอบแรกนี้ผมบอกเลขห้องหมดนะครับจองได้เหมือนกันนะครับที่บล็อกเพจ6มันป่วนโยนออกเท่ากับแบนนะครับใครเล่นแล้วเว้นไป1เกมกติกาช่องของเราง่ายๆเท่านี้เลยครับสำหรับนั้นใครอยากเล่นในห้องรอบแรกนะครับพร้อมแล้วฮะกดไลค์ให้ครบ 1,500 นะครับครบครับจริงหรือเปล่าคุณเป็ดน้อยจริงไหม จริงไม่จริง จริงไม่จริงขอคนละ1แชร์ก่อนมาเดี๋ยวผมสร้างห้อง ขอคนละ1แชร์กดแชร์ให้หน่อย กดแชร์เฉยๆนะครับแล้วก็ copy link นะ ไม่ต้องแชร์จริงก็ได้ครับ แค่กดปุ่มเขาเรียกว่าอะไรกดปุ่มแชร์แล้วก็ copy link นะฮะเท่านั้นก็พอแล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณคุณซิมมากๆขอบคุณคุณโชคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ อย่างน้อยขอคนละแชร์ครับคนละไลค์คนละแชร์นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยครับ สวัสดีคุณกิตปิพัฒน์นะครับขอบคุณมากๆคุณเป็ดน้อยขอบคุณครับผม ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะทุกท่านเลยนะน่ารักสุดๆครับงั้น เมื่อทุกคนน่ารักขนาดนี้แล้วก็นะครับผมขออนุญาตสร้างเลยแล้วกันนะอลิสจะนอนนะครับขอบคุณสำหรับ1หัวใจด้วยนะฮะไปครับลุยกันเลยเลขห้องครับ126794ครับ126794ครับผม126794เลยครับ มาเลยครับลุยเลยครับ scaling มันจะบวมๆนิดนึงนะ126794ครับไปครับพร้อมแล้วนะตอนนี้ลุย
Blue team's turn to ban.
สวัสดีครับสำหรับห้องพากย์อาวีนมันของเราในวันนี้ครับมีใครอยากตั้งชื่อทีมสามารถตั้งชื่อทีมกันได้เลยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับเข้าสู่ห้องพากย์อาวีนมันเลยครับใครอยากมามันด้วยกันกับ พวกเรานะครับก็
Red team's turn to ban.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ มาครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะสำหรับท่านผู้ชมแชร์ลง กลุ่มคนตาบอดได้ไหม
Blue team's turn to ban.
ครับได้ครับผม แชร์ลงได้ทุกกลุ่มเลยครับยินดีมากๆนะ
Red team's turn to ban.
ทีมนิ ก้าเหรอครับได้เลยครับผมทีมนิก้านะ นิก้าหรือชิก้าผมเอาเป็นชิก้าแล้วกันนะฮะ ชิก้านะครับ เพราะผมนึกถึงตัวละครในอะไร Five Nights Freddy ว่ามันมีตัวหนึ่งชื่อชิก้านะครับ สำหรับใครอยากตั้งชื่อทีมสามารถตั้งได้นะ ขออนุญาตดูตรงนี้นะโอเค scaling ขยายแบบนี้ก็โอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดใช้ได้ใช้ได้ ครับลุยครับ เฟรดดี้ครับ เจอกับเฟรดดี้เหรอครับใช่งั้นจัดไปเลยครับเป็นชิก้าปะทะกับทางเฟรดดี้นะฮะ ครับตอนนี้ก็เลือกตัวละครกันอยู่นะครับ ใครเชียร์ใครครับเชียร์กันได้เลยครับแต่ในรอบนี้ครับมีใครมาร่วมสนุกกับพวกเราบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ scaling หน้าจอตรงนี้นิดหนึ่งนะครับขออนุญาตปรับนิดหนึ่ง คือพอมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถลงมาได้อีกนิดหนึ่ง มันจะได้ดูแบบ สมดุลนิดนึง ถ้าประมาณนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหน้าจอไปด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนจะต่ำเกินเนาะ <laughs> จะต่ำเกินไป นะครับขอปรับขึ้นนิดนึง พอดีพอใช้ iPad มันต้องปรับสเกลหน้าจอใหม่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่กดติดตามเลยครับสำหรับทางคุณนนท์นะอันนี้ผมพาให้กับผู้ติดตามมาร่วมสนุกกันนะครับ คอเล็กฝากเชียร์ผมด้วยครับได้ครับเชียร์เลยครับสวัสดีคุณตองเก้านะครับอันนี้ผมพากให้กับผู้ติดตามได้มาร่วมสนุกกันนะเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้เลยครับ ลืมครับสวัสดีพี่เบิร์ดสวัสดีคุณป๊อกโกแลตด้วยครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องพากย์ ROV มัน by เบิร์ด6มันใครไม่มันจะมันนะครับ3ตัวแรกครับถูกหยิบมาแล้วครับเป็นทางนาตายาโอเมก้าอีลินนะครับแล้วก็สำหรับทางฝั่งของทีมอย่างเฟรดดี้นะครับก็ถูกหยิบมาเป็นหลังราสเอลซูฟอเรนติโนครับมีใครอยากเล่นอยู่บ้างครับในเกมหน้าครับพิมพ์เลข5บอกผมเลยครับพิมพ์5555มารัวๆกันได้เลยนะสำหรับใครที่รอเล่นกันอยู่ในเกมหน้านะครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับกับห้องพากย์ ROV มันครับ เล่นด้วยเหรอครับเล่นด้วยกดติดตามไว้เลยครับช่องของเราพากย์ให้กับผู้ติดตามนะครับได้มาร่วมสนุกกันแบบมันๆนะครับใครอยากมามันกับช่องของเราก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะยินดีมากๆนะ ก็ยินดีพากย์ให้กับผู้ติดตามทุกท่านนะครับได้มาร่วมสนุกอยู่แล้วครับไม่จำกัดแรงนะฮะ มาคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นต้องมาตี้ครับ
Red team's turn to ban.
หงุดหงิดหงุดหงิดอะไรครับ โถมาไม่ทัน <laughs> ไม่ต้องหงุดหงิดครับขอบคุณที่ช่วยกดแชร์เลยครับคุณ JPJ ครับใครอยากร่วมกดแชร์ก็กดแชร์กันได้นะครับ มีแค่คุณตองเก้าคนเดียวเองเหรอใครอยากเล่น55มาบอกผมหน่อยครับใครอยากเล่นนะขอจุดซ่อนเงินเมียที่ดีที่สุดหน่อยครับ ซ่อนกับเมียครับอันนั้นคือดีที่สุดแล้วนะ ครับตอนนี้แบนใน
Blue team's turn to ban.
phase ที่ 2ครับแบนเป็นเอาอีกนะครับฉีมูหลาดนะครับถูกแบนอยู่ครับมีใครอยากร่วมสนุกกันบ้างครับยินดีต้อนรับเลยนะ ครับเข้าสู่ห้อง
Red team's turn to pick.
พากย์ ROV มันนะครับที่จะพาให้กับผู้ติดตามนะครับได้มาร่วมสนุกกันนะเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นกดติดตามกันไว้ได้เลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมให้กับผู้ติดตามนะได้มาร่วมสนุกกันแรงอะไรไม่สำคัญมาคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นต้องมีทีมเลยครับใครอยากเล่นอยากมาโชว์ฟอร์มให้ผมพากย์ให้แบบมันๆก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับห้องว่างกี่คนครับอุ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อุ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้นะสายเป็นอะไรนะ สายเหมือนจะมีปัญหานะ ไม่มาใหม่ได้ไหมครับมาเก่าอ่ะได้เลยครับผมยินดีมากๆนะ ครับเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในรอบนี้นะ เกิดอะไรขึ้น คิดว่าสายน่าจะมีปัญหาไหมโอ้สายมีปัญหาจริงด้วยครับ ครับเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมเลยครับว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ดาบตอนนี้ครับมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนี่คือทางลัมเบอร์ครับ รอดูเลยครับในเกมนี้น่าจะสนุกแล้วครับ ใครเชียร์ใครเชียร์กันได้ครับ ยินดีต้อนรับเลยครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะเกมหน้านะครับถ้าใครอยากเล่นฝากกดไลค์ครบ 5,000 ครับ มาใหม่ฝากตัวด้วยครับได้เลยครับยินดีมากๆนะอีลินสู้ๆครับอัน นี้คนดูใช่ไหม
Red team's turn to pick.
ครับอันนี้ผู้ติดตามครับเข้ามาร่วมสนุกนะสำหรับผู้ติดตามทุกท่านเลยครับมีทางมหาเทพรำคีฟนะครับแฟนละเอียดนะตัวแจก offlane นะครับเบบี้ยาก้านะครับตกใจกดนะครับสกิปปี้นะครับโฮโฮสคิลเลอร์นะครับแล้วก็เคนายแล้วก็ทางคุณถูกรวยเล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของฮิ001ครับ เอาครับผู้ติดตามท่านไหนอยากเล่นครับกดติดตามกันไว้เลยครับ ใครอยากเข้ามาเล่นกดติดตามกันไว้ครับไม่จำกัด rank ครับเรียนเชิญได้ทุก rank เลยครับเข้ามาร่วมสนุกกันแบบมันๆตามสไตล์ของมันได้เลยครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าในเกมนี้นะครับจะเป็นยังไงครับระหว่างทั้งสองทีมครับ ใครเชียร์ใครพิมพ์เชียร์กันได้นะครับยินดีต้อนรับเลย เสียงเกมดังไปไหมเหรอครับเดี๋ยวผมเบาให้ นะฮะ เดี๋ยวผมหาวิธีเบาแป๊บหนึ่ง หาวิธีเบาให้แป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่ โอเคตรงนี้นะน่าจะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงนะ
10 seconds remaining.
เบาลงยังน่าจะเบาลงแล้วนะผมเบาให้ละ อ่ะโอเค ดาซี่ปรับใหม่ซะด้วยครับใช่ครับชื่อทีมตั้งเองเหรอครับใช่ครับเป็นคนดูช่วยกันตั้งนะ ขอบคุณที่กดติดตามครับ พอดีผมเอาเขาเรียกว่าอะไรมา stream ใน iPad แทนนะครับ เพราะว่า พอดีทาง Garena เนี่ยเขาจะจับ <laughs> เรื่องของคนที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรโปรแกรม Emulator นะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปรับปรุงในเรื่องของเสียงนิดหน่อยด้วยครับ มาใหม่ฝากตัวอีกรอบครับ ยินดีเลยครับคุณบอยหนวด ขอบคุณมากๆเลยครับ เกมหน้าใครอยากเล่นกระแทกใจกันไว้ครับ กดไลค์นะฮะให้ครบ 5,000 นะ ก็ลุยกันต่อในเกมหน้านะ ยังไงฝากกดไลค์กันสักนิดนึงครับ ดาซี่ปรับอะไรครับ ก็ปรับให้มันแบบเหมือนเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็จะปรับในส่วนของทั้ง skill ultimate นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ครับมาดูครับมหาเทพรามคีฟครับเล่นเป็นนาตยานะครับแฟนละเอียดครับโอเมก้านะครับดาซี่ตัวแจก offlane ครับแล้วก็ในส่วนของบาบา